เดี๋ยวพอประกอบเสร็จก็ถ่ายให้ครบขั้นตอนก็ได้นะ
ได้ค่ะ
จากเริ่มประกอบ
เราค่อย
เออเอาให้เอาให้เอาเป็นครูกัน
เอาไป มันถ่ายไปมันตัดต่อได้แล้วมันนี่มันชาร์จแบตทั้งวัน
นี่อยู่อย่างนี้ ถ้างั้นมันก็ขาลื่นวิ่งขึ้นวิ่งลง
พี่เป๊ะหัวพี่เป๊ะบังกล้องปากอ่ะ
จากตอนเจ๊ไปเอาตู้ทำน้ำแข็งอนามัยมานะ
ครับ
เอ็งไปเมืองจีนกับเจ๊เลยไหม จะได้แบบซ่อมได้
เป็นทำน้ำแข็งนะครับ
เออเอ็งว่าดีไหม
ไปจำหน่ายที่นู่นเหรอ
ไม่ใช่ เจ๊จะเอาเข้ามาขายเมืองไทย
อ๋อ
ดีไหมเดี๋ยวอีกนานเดี๋ยวเอาพัดลมให้สำเร็จก่อน เอานี้สำเร็จกัน
ไอ้บ้านเราก็ผลิตนะเจ๊
อืม
อืม คนละ
คนละอย่าง
เทคโนโลยีมันคนละอย่างแล้ว
อ๋อ
ดูพัดลมเลยพี่ศักดิ์บ้านเราก็ใช้ อะไรใช้เป่าชึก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 อยู่เลย
อืมของเขาเปลี่ยนมาแล้วใช่ไหม คนละอย่าง
จีนนี่มันมหาอำนาจ
จะเอากล่องนี้ไปโชว์ที่โลตัส
อืมต้องตามกันนะ
พี่เป๊ะพี่เป๊ะนั่งอีกมุมหนึ่งได้เปล่าวะ
จีนดัดแปลงเก่ง อะไรแล้วก็ขายราคาถูกกว่าขึ้นเยอะ
พี่เป๊ะพี่เป๊ะนั่งเหยียบไปหน่อยได้เปล่าวะ
กล่องนี้ต้องเก็บไว้เลยนะเพราะจะต้องไปโชว์ที่โลตัสปักกล่องเปล่าเนี่ยนะ
อืม
หลวมด้วย
มันใส่เบ้านี้แล้วมันก็ไม่หลวมหรอก
เออนะ
จริงว่าตัวนี้เป็นฐานมาก็ล็อกอีกทีนึงจะอร่อย
เย้
เนี่ย
เย่เห็นไหม
จะหลุดได้ยังไง
เห็นไหมรู้ได้ไงเออแล้วใครเป็นคนคิดว่าต้องถอดออกวะ
เออ
คิดได้ไงเนี่ย
เพราะว่าไม่อยู่นะ
มันไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่น่าใช่แล้วอันนี้ขาไปตัวนึงไม่
มันไม่ใช่ใช่ไหม นึกยังไงมันก็ยังไม่ใช่
ไม่มีใครคิดมันไม่อยู่
น่าใช่ ก็มีชุดนี้ครับ
อ่ะไม่รู้ก่อนนู้น
เออแล้ว
เป๊ะอย่ารู้ดิมันบังของเขาหมดเลยอ่ะ
แต่ชอบเนี่ยสีดำ
เราประกอบง่ายคือตรงนี้ดีกว่ามั้ง
ดำ ดำคลิปทองเนี่ย มันจะไอ้นั่นนะ
ถอดง่ายกัน
ปังมาถ่ายด้านหน้านี้ไอ้จะประกอบใบพัดลมแล้ว
เอาใบมาใส่เลย
ค่ะแม่
ปังเขาถอดแล้วเขาถอดแล้ว
ใส่ตัวนี้ก่อน
เฮ้ย
เขาถอดเฮียเฮีย
มันคล้ายๆพัดลมนะ
ช้าช้าหน่อยช้าหน่อยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออกำลังประกอบแล้วเออนะปัง
มันมีอยู่นี่
เออมันสวยจริงเลยนะดำขีดทองนะ มีรีโมทไร้สายแล้วมั้ง
ตัวนี้มันปรับที่นี่หรือเปล่า หรือปรับไม่ได้
อะไร
ปรับขึ้นลงไม่ได้
เวลาปรับขึ้นลงไม่น่าได้
ไม่ได้เฮีย
ไม่น่าได้
อืม
ใกล้ความจริงนะ นี่เราอยู่ที่เมืองจีนนะคะ
หน้าคนไทยก็ว่า
หน้าคนไทย อยู่กวางตุ้ง
เอ้ยหันมา ตี
ตีเลย
ตีเล็กตีใหญ่
มันอยู่แค่นี้นะ
มันต้องมีไอน้ำออกมาจากตรงนั้นด้วยสายัน
แถวนี้
อืม
เชือกคอ
ไอ้นั่นไม่ต้องแน่นนะแน่นไหม
ดูมาตรฐานมา อ่อนตัวพี่
ให้มันน้ำอ่อนหน่อย
นอนกัน
เฮ้ยทำไมมันอ่อนๆวะ
อ่อนคอ
อ๋อใส่คอกนะ
ตอนนี้มันวางไม่สวย
ตัวนี้วันหลังก็คง เอาพัดลมเราใส่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้มั้ง
เอาใบพัดล็อกได้
ไปช็อต
เครื่องนี้มันเป็นของพัดลมทั้งนั้นนะ
ฝนตกเหรอ
เข้า
ฝนตกเว้ยไอ้แมน แจ๊เดี๋ยว
สามคนให้ไปจัดการ
เอาตู้น้ำเย็นเข้าก่อน
ตกเป็นหัว
โอ้ย
แต่ว่ามันเนาะ
เอาตู้น้ำเย็นเข้าแล้วก็เอาตู้ไว้ยังไงดีอะ แบงค์เอ้ยตู้ซ้อนสามเลยได้ป่ะ เออ ไม่รู้ว่าฝนตกไหม
มันไม่มีตัวล็อก
พี่ไปเอาให้เห็นหน้าคุณนาด้วยนะ
มันต้องเอาตัวนี้ไปล็อก
ไม่ขายล็อก มีบ้าง
เฮ้ยไอ้นั่นมันต้องอยู่ แบงค์ซ้อนสามไปเลยก็ได้ เปียกมาข้างนอกเปียกมา
หันให้ตรงมา
อืม
ไอ้ท่อนี่อยู่ข้างนอกเหรอ ไอ้สักท่ออยู่
ท่อนี้มันจะสวมตรงนี้ครับ
มันอยู่ข้างในเองดูในรูปมีสวมท่อไหมมันสวมข้างในนะ มันอยู่ด้านในนะ ด้านในด้านนอก
มันอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอคะ
ข้างนอกเหรอ
ใช่ดิมันผ่านหน้านั้นไปแล้ว
ข้างนอกอะเจ๊
อ๋อด้านนอก
แต่ไม่ชัด
อ๋อ
แต่ไม่ข้างนอก
เปียกมะ ไม่ใช่ไอ้ตู้อยู่ข้างนอกเปียกมะ
ฝนตกเสาร์อาทิตย์
ถ้ามันซ้อนสามนะ
น็อตช่างมันมีน็อตตัวนี้ออกเลย
พี่ศักดิ์เราคุณนาระวังค่ะ
ทำตัวเองอีก
นี่น็อตตัวนี้มีน็อตอยู่
อ๋อมันเห็นดำดำนั่นใช่ไหม ขยับปิดเลย
ประตูเข้าเลย
เออซ้อนสามวะ
เนี่ยนะ
ไม่ได้ใช่ไหมเอาริมนู้นเข้ามาก่อนริมที่อยู่ทางนู้นอ่ะ เพราะริมทางบ้านตุ๊กตาเนี่ยมันจะโดนนะ แมน แมนมาขยับตู้นี่เข้าไปหน่อย เอาเก้าอี้นี่ผลักเข้ามาหน่อย เก้าอี้นี่ผลักเข้ามาหน่อย เออแล้วก็เอาตู้นั้นผลักเข้าไปหน่อยที่แมนเอานั่นมา หันหน้าออกแบงค์ หันหน้าออกทางนี้ เออ เนี่ย เอาอันริมมาอันเดียวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออแค่นั้นพอแล้ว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 ไอ้แม็ก ให้ชิดข้างหลังไง มันจะได้เดินได้ไง เอาแล้วเหลือข้างหน้า
สามใบใช่ปะ
ไม่ชิดกำแพงป่ะ ทางนู้นที่เปียกมา เอ็งเอาใบไหนมาแบงค์
ไม่มี
ริมสุดนะ
อืม อันเดียว อัน
ใช่
ตกช่วงเย็นช่วง
อื ม
TEY นี่หมายความว่า
ไม่เข้า
อืม
เข้ายัง
อ่ะเขาเลยถ่ายเลย
ห้ามลงห้าม พอแล้ว
อืม
พอแล้ว ครับผม
ไอ้กลมๆนี่เนาะ เอาไปใส่น้ำมันเนี่ย
ค่ะคุณแม่
ตรงนี้มันใหญ่ไม่ค่อยจะเล็ก
แล้วก็เติมน้ำตรงไหนอะคะ
นี่ครับ
อ๋อเปิดแล้วก็เติมลงไป
ครับเติมลงไปเลยครับ
อืม แต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะ
ไอ้นี่ใส่ไม่ได้นะปลั๊กใส่ได้
ใส่ได้ค่ะ
เราต้องให้ อ๋อ
มันน่าจะสายหน้าได้เลยนะ
ไอ้ใส่แล้วไอ้ใส่ยางมันไม่ใส่ไปด้วยวะ ใส่ไง
เดี๋ยวท่าน
มันจะใส่ยังไงวะใส่
ลองดูอีกทีว่ามันจะสายหรือเปล่า
ในแบบมันใส่ได้มาปลั๊ก
มันต้องใส่ได้อยู่แล้วปะคะหนูว่าไม่รู้
ก็เอาใส่ยางขึ้นมาเยอะหน่อยมันได้ใส่ อ๋อมันเป็นยืดๆนี่ว่า
ตัวนี้เราเสียบเอาที่ก้นมันนี่แล้วมั้ง เนี่ย ตัวนี้มันเข้า
อืม นี่วางไว้เฉย
น่าจะวางไว้เดี๋ยวมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่
มีน็อตอะไรไหม
มีสวิตช์มีปั๊มอยู่ข้างล่างนะ
ครับ
ครับ
อาศัยปั๊มแรงก้นออกไป
เจ๊ลองเลยไหมครับลอง
ลอง
ลองเลยค่
ลองลอง
แมนเอาน้ำมาที
ะ
ไปดูตู้
พิสูจน์ผ่านไม่ผ่าน
ป้าเอารีโมทเครื่องรีโมทดิ ไปเรียกคนนั้นเอาน้ำมาที
ไม่มันไม่มี
ไอ้แม่